มีความสุขครับถ้าถามว่ามีความประทับใจไหมผมว่าผมมีความสุขในการทำงาน เพราะว่า งานทุกอย่างท้าทาย ว่า เรามีความสามารถที่จะทำได้ไหม ไม่ว่าจะเป็นงานครุภัณฑ์ถึงแม้ว่างานครุภัณฑ์จริงอยู่แต่มันก็ยาก ในบางสิ่งบางอย่างคือเราต้องทำเอง ในการที่ไม่ว่าเราจะเขียนในตัวครุภัณฑ์เอง หรือการนั่งทำอะไรแล้วแต่เราทำด้วยตัวของเราเองทุกอย่าง พอมาปฏิบัติการเราก็ได้ใช้เวลาทั้งหมดลงไปในนั้น เหมือนกับว่าเราต้องการ ให้นักศึกษานี่ได้ในสิ่งที่เราสอนในตรงนั้นและในปีนั้นผมจำได้แต่ว่าผมก็จำปีไม่ได้เด็กได้เกียรตินิยมถึง 2-3 คนเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ผมก็มีความภูมิใจในลึกๆว่าโอเคถึงยังไงก็แล้วแต่อยู่ที่ไหนเด็กก็ถามเราเราก็มีความภูมิใจถึงแม้ว่า เราอาจจะไม่ได้เป็น อาจารย์โดยตรงในการนั่นในการสอนเลคเชอร์อะไรก็แล้วแต่เราก็มีความสามารถที่จะอธิบายที่จะช่วยเด็กได้ หรือแม้กระทั่งบางครั้งเนี่ยที่อาจารย์ติดภารกิจอะไรไม่อยู่ก็ให้เราดูแลเด็กให้ดูแลแทนได้เราก็ ดูแลได้แล้วเราก็มีความ ภูมิใจมีความสุข ที่อาจารย์ไว้ใจเราให้เราทำในงานนี้เป็นความสุขที่เราได้ทำงานในแต่ละวัน คือบางครั้งมันก็เหนื่อยบ้างแต่ว่าเราก็มีความสุขกับการที่ทำงานโดยที่ว่า ผู้บังคับบัญชาหรืออาจารย์หลายๆท่าน มีความไว้เนื้อเชื่อใจเรา ให้เราทำงาน ความสุขของเราอยู่ที่ว่าเรามีความสุขไหมเราคิดว่าเราสุขเราก็สุข ถ้าเราคิดว่าทุกข์เราก็จะทุกข์ไปตลอดเวลาแล้วผมไปอยู่ที่ไหนไม่ว่าจะเป็นอยู่บ้านอยู่ที่ทำงานผมก็สุขหมดเพียงแต่ว่ามันสุขของเราแบบอยู่ที่บ้านแล้วก็เป็นสุขอีกแบบนึงอยู่ที่ทำงานแล้วก็สุขกับการทำงานเพราะฉะนั้นอยากจะฝากให้น้องๆทั้งหลายเนี่ย ได้มีความสุข ให้มองซิว่างานที่เราทำนั้นมีความสุขแล้วตั้งใจในการทำงานทุกอย่างก็จะฟันฝ่าไปได้หมดเราจะไปคิดว่า ต้องมีผลรางวัลกันนะไม่อย่าไปสนใจมันตรงนี้ เราสนใจว่าเป็นความสุขถ้าเรามีสุขทุกอย่างก็สุขหมดครับ
พี่สมบัติแก ให้แง่คิดเกี่ยวกับการทำงานเนี่ยหลายเรื่องหลายอย่าง เป็นทั้งพี่ เป็นทั้งน้า ผู้อาวุโสที่สุด ในหน่วยแล้วก็ สุดท้ายเนี่ยแกก็เป็นเหมือนครูคนหนึ่งในการสอนงาน ได้ประสบการณ์จากการทำงานเนี่ย จากพี่สมบัติเนี่ยหลายๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อประสานงานทั้งบุคคลภายในแล้วก็บุคคลภายนอก แล้วก็ ตอนที่ พี่สมบัติอยู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นแรงกำลังหนึ่ง ที่ช่วยให้งาน ของหน่วยการเจ้าหน้าที่เนี่ยออกมาได้ดี
ก็นับแต่ที่ได้ร่วมงานกับพี่สมบัตินะคะ ก็ได้รับอะไรหลาย ๆ อย่างจากพี่สมบัติ ซึ่งเพิ่นเป็นผู้ที่ ก็ได้ให้ความรู้หลายอย่าง อย่างเช่น การร่างหนังสือราชการ บางครั้งก็ไม่ทราบว่าจะใช้คำ ที่เหมาะสมอย่างไร ก็จะได้พี่สมบัตินะคะเป็นผู้ให้คำชี้แนะค่ะ
ที่รับผิดชอบ3ภาควิชาดูแลเนาะ มันจะมีภาคเครื่องกลสิ่งแวดล้อมแล้วก็เคมี แต่ละวันงานก็เข้ามา ก็มีทุกวันนะครับ การทำงานก็เป็นไปตามขั้นตอนตามระบบของมัน นะครับตั้งแต่เริ่มทำงานมาก็ รับใช้คณะเนาะ รับใช้คณะมาก็นานพอสมควรก็37 ปี ก็มีความภาคภูมิใจคณะที่เป็นบ้านหลังแรกเนาะสำหรับพี่นะ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้อนาคตให้ความอยู่ดีเป็นดีอะไรกับภรรยาอะไรทุกลูกทุกคนดีมากครับ ก็เลยขอขอบคุณคณะที่ให้โอกาส ให้ผมขึ้นมาได้ขนาดนี้รุ่นเด็กรุ่นหลังก็คงจะ มีความรู้ความสามารถเก่งกว่าผมอยู่ ก็อยากให้เขาตั้งใจทำงานนะพัฒนางานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาตั้งใจทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้เหมือนผมได้ปฏิบัติทุกวันเนี่ย ก็ดีใจ ภูมิใจที่ได้มาทำงานอยู่คณะวิศวะ
รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆ
พี่มนเทียนจะเป็นคนมีน้ำใจรักลูกน้องทุกคนมันเป็นห้องผลิตเอกสารเนาะ ก็ผลิตเอกสารร่วมกันไม่ว่าจะเป็นตำราหรือชีตอะไรเวลางานมาเยอะๆมันลุยคือ อยู่สี่คนนี่จะลุยช่วยกันแบบ ช่วยกันทุกคน ร่วมแรงร่วมใจกันดีอยู่กว่าจะเป็นก็แกก็ สอนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเข้าปกการเข้าเล่มอะไรการพิมพ์การอะไรเนี่ยการใช้เครื่องก็ขอบคุณพี่มนเทียน ที่ให้ความรู้หลายอย่างอยู่ยังไงก็พี่มนเทียนเกษียณแล้วก็ขอ ให้พี่มนเทียนรักษาสุขภาพ
ตอนเช้ามาก็มาแต่เช้าถึงนี่โมงเช้าแล้วเริ่มทำงานได้เลยเพราะว่าเราอยู่ข้างหน้าเผื่อหัวหน้ามาก็ให้มันเสร็จหมดแล้วอย่างนี้ทุกวันนี้ยายก็คิดแบบนี้ ยายถึงมาแต่เช้า นี่แหละยายรักอยู่งาน <laughs> ไม่อยากออกเลยล่ะ <laughs> แต่อายุเรา กำลังเรามันลดลง ค่ะ คณะวิศวะนี่เลี้ยงครอบครัวยายมา ตั้งแต่เล็กๆวิศวะเลี้ยงมา ค่ะนี่แหละยายเลยภูมิใจเลย ยายอยากทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยแหละแต่มันไม่ทั่วถึงค่ะ ภูมิใจ อุ่นใจสบายใจถ้าได้มาไม่แต่วันอาทิตย์ยายก็อยากมานะแต่หัวหน้าไม่ให้มายายก็อยากมาบางครั้งยายก็ เครียดไปเลย <laughs> เพราะว่ายายอยู่บ้านอยู่ไม่ได้แบบว่ามันเราเคยทำอ่ะ เราก็เลยอยากมีจากทำงานอ่ะ
ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป